สวัสดีครับ The Gadget Life นะครับวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวเจ้าตัวแปลงของหูฟังนะครับ ซึ่งในรอบก่อนๆเนี่ยผมจะใช้เป็นตัวนี้นะครับ เป็น Samsung นะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมซื้อตั้งแต่ปีที่ Note 20 ทำตลาดอยู่เนาะก็ถือว่านานมากๆ แล้วก็หลังจากผมซื้อที่ช็อปที่ซีคอนบางแคนะ ตอนนั้นเนี่ยผมไปเนี่ยจำได้เลยว่าไปตอนค่ำๆละแล้วเขาเหลือตัวนี้อยู่ 2 ตัว คือมันหายากมากอยู่แล้วในช่วงเวลานั้นนะครับ ในปี 2020 21 ประมาณนั้นเนาะแล้วก็พอซื้อมาเนี่ยก็ได้ใช้งานเต็มประสิทธิภาพ เพราะว่าหลาย ๆ คลิปเนี่ยผมก็ได้ใช้งานตัวนี้ตลอด เพราะว่าหูฟัง USB-C เนี่ยมันหาซื้อยากนะครับ แล้วก็ตัวที่ติดกล่องกับ Note 10 Plus หรือว่า S8 S9 ผมก็เริ่มพังไปแล้ว เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมใช้บ่อยในคลิปวิดีโอของเราหลายคลิปมาก ๆ เลยนะครับ อันนี้คือกล่องเนาะถ้าเกิดคุณหาเจอของแท้เขาขายเนี่ยก็ซื้อได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้คุณภาพดีจริง ๆ เดี๋ยวผมจะ battle เสียงของตัวแปลงตัวนี้นะครับของ Samsung แท้นะครับกับของ Ugreen ตัวนี้ให้ดูด้วยนะครับ แต่คลิปนี้เดี๋ยวเราจะพารีวิวเจ้าตัวนี้ก่อนก่อนเนาะเพราะว่ามันคืออุปกรณ์ชิ้นใหม่ของเรานะครับ ตัว Ugreen ตัวเขาเรียกว่าไงอะอะแดปเตอร์นะครับที่เป็นรุ่น 3 in 1 Audio รุ่นนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ราคาสูงเหมือนกันสำหรับ Ugreen นะเพราะ Ugreen จะมีตัวแปลงหูฟัง 3.5 เนี่ยหลายตัวมากนะครับซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าครบเซตสุดเพราะว่ามันมีแม่เหล็กในตัวนะครับมีแม่เหล็กในตัวในการดูดได้ แล้วก็สายก็มีความยาวยาวของ Samsung พอสมควรเลย Samsung แค่นี้นะครับส่วนปลายสายเป็น USB-C เหมือนกันนะครับนี่ด้านหน้าจะเป็นลักษณะนี้จะมีเขียนว่า อันนี้หูฟัง Hi-Fi Audio นะครับ ตัวนี้ PD แล้วก็ชาร์จของ Samsung 25 วัตต์ได้นะครับ ก็มันจะขึ้นว่า Super Fast Charging เหมือนกัน เหมือนกับอะแดปเตอร์ปกติเลยนะครับ ถือว่าดี เพราะว่าเราเมื่อเราเสียบ USB-C เข้าไปที่ตัวมือถือเนาะ มันจะไม่มีพอร์ตเหลือแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการที่มันชาร์จได้แล้วก็หูฟังได้เนี่ย ถือว่าดีมากๆเลย ในกล่องนะก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ นี่นะครับ ก็จะเป็นอันนี้คือแท่นวาง แล้วก็จะมีตัวนี้ติดมาให้คือจุ๊บของ USB-C ซึ่งถือว่าใส่ใจนะในเรื่องดีไซน์นะครับ ในตัวกล่องก็จะมี instruction ให้นะครับ มีอยู่หลายภาษาเลยนะสามารถที่จะลองอ่านดูได้ ผมหาอังกฤษก่อนสักครู่นะครับ อังกฤษก็ตัวนี้นะครับ FCC statement เนาะประมาณนี้ ภาษาไทย ภาษาไทยเหมือนจะไม่มี โอเค ไม่มีเนาะไม่เป็นไร Ugreen เขาก็เน้นขายกลุ่มยุโรปแล้วก็ของไทยเนี่ยไม่ใช่ตลาดหลักเขาอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นมีภาษาไทยไม่ใช่เรื่องแปลก ต่อมาจะเป็นเล่มตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเขียน user manual นะครับ user manual เนี่ยก็จะมีคู่มือการใช้งานคร่าวๆ ซึ่งสเปคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็โชว์ว่าทำงานยังไงนะครับ มีสเปคประมาณเท่าไหร่ ก็ถือว่าสเปคเนี่ยค่อนข้างจะกว้าง รองรับการใช้งานได้เยอะนะครับ แล้วก็เท่าที่ผมดูในลิงก์ของ Lazada ผมได้สั่งซื้อเดี๋ยวผมแปะ insert ภาพให้เนาะ ก็รองรับของ Samsung เหมือนกันนะครับ สามารถดูได้ว่ามือถือรุ่นไหนรองรับนะครับ ก็ดูตามภาพที่ขึ้นบนหน้าจอได้เลย อันนี้คู่มือนะครับ แล้วก็มีอะไรไหมในกล่องหมดแล้วนะครับ ก็จะมีแผ่นหนึ่งคือ ดูนะ มันจะเป็นกระดาษที่เป็นฉลากของฝรั่งเศสนะเป็นประมาณนี้ จะเห็นอยู่หลายตัวแล้วนะของ Ugreen กล่องนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ จะมีเขียนสเปคเหมือนบนคู่มือเลยนะครับ รหัสบาร์โค้ดนี้นะครับ อันนี้ผมสั่งซื้อจาก Ugreen Official ใน Lazada นะครับ โอเค การใช้งานก็ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ ก็คือคุณก็เอานี้ออกแล้วก็เอาไปเสียบที่ตัวก้นมือถือเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะผมจะขออนุญาต Battle กันเลย โดยผมจะเอา 2 ตัวนี้ Battle กันคือของ Samsung นะครับ Samsung นี่ผมไม่รู้สเปคนั้นเพราะว่า Samsung เนี่ยเขาไม่ได้บอกสเปคอะไรมา แล้วตอนนี้ผมก็ไม่สามารถจะหาซื้อตัวนี้ใหม่ได้ จริงๆอยากซื้ออีกอันมาสำรองนะ เพราะว่ามันของแท้ศูนย์ของ Samsung อันนี้ใบเสร็จนะ200กว่าบาท แล้วก็คู่มือของ Samsung มีแค่เนี้ย ซึ่งไม่รู้สเปคอะครับว่าสเปคเขารองรับอะไรยังไงอะเขามีให้แค่เนี้ย ซึ่งก็ไม่ได้ช่วยอะไร เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเอามา battle กันนะครับว่าระหว่างหูฟังไอ้เจ้าตัวแปลงหูฟังของ Samsung นะครับ ทั้งในโหมดของการขับเสียงออก คือผมจะใช้วิธีการเอาอันเนี้ยมาเสียบที่ตัวมือถือนะครับในการอัดเสียง อันนี้คือโหมดแรกก่อนนะครับ ซึ่งคุณจะสามารถฟังได้สำหรับการ battle กันระหว่างตัวแปลงของ Samsung เนี่ยนะครับ ตัว USB-C headset Jack Adapter ตัวนี้เนาะกับตัว Ugreen นะครับ Audio Adapter ตัวนี้เนี่ยผมจะมีเสียงตัวอย่างนะครับด้วยการอัดเสียงนะครับโดยใช้เจ้า 2 ตัวนี้สลับกันใช้นะครับโดยหูฟังที่เราใช้ก็จะมี 2 ตัวเช่นกัน คือหูฟัง Edifier P205 นะครับเป็น USB เอ๊ะขอโทษทีเป็นตัวแจ็ค 3.5 เหมือนกันนะครับแล้วก็หูฟัง Youyin Y100 นะครับเป็นตัวล่าสุดที่ผมเพิ่งรีวิวไปตอนปลายปีนะครับก็จะเป็น 3.5 เหมือนกัน Youyin เป็นหูฟังแบบธรรมดามากแต่ว่าคุณภาพเสียงเขาดีเนาะก็จะมีหูฟังตัวนี้ 2 อันเข้ามาร่วมด้วยนะครับโดยสลับกันโดยอย่างเช่นอาจจะเอาของ Samsung match กับ Youyin ก่อน ต่อมาเอา Samsung ไป match กับ Edifier ประมาณนี้นะครับแล้วก็สลับมาใช้ตัว Ugreen เนาะเดี๋ยวจะเปิดให้ฟังส่วนเมื่อฟังจบแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาสรุปกันว่าเสียงไหนดีกว่ากันนะครับในกรณีที่ไมโครโฟนก่อน
ฮัลโหลครับ test ฮัลโหลครับ test test ไมโครโฟนนะครับไมโครโฟนนะครับ โดยใช้หูฟังตัว Edifier P205 ตัวแปลงเป็น Samsung ศูนย์แท้นะครับ ขณะนี้อัดอยู่ในห้องแอร์จะมีเสียงแอร์รบกวนนิดหน่อยนะครับ ไม่ทราบว่าเสียงที่ยินตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ ฮัลโหลครับ test ฮัลโหลครับ test ตอนนี้ผมใช้หูฟัง Edifier P205 เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าตัวเปลี่ยนตัวแปลงเป็นตัวของ Ugreen นะครับ ที่เป็นตัว Hi-Fi Audio 32 บิตนะครับ อยู่ในห้อง Air Condition เหมือนเดิม มีเสียงแอร์รบกวนนิดหน่อยนะครับ ไม่ทราบว่าเสียงที่ยินตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ ฮัลโหลครับ test ฮัลโหลครับ test ตอนนี้ผมใช้หูฟังตัว Youyin Y100 นะครับ และใช้ตัวแปลงของศูนย์ Samsung นะครับ ตอนนี้อัดอยู่ในห้อง Air Condition นะครับ มีเสียงแอร์รบกวนเล็กน้อย ไม่ทราบว่าเสียงที่ได้ยินตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ ฮัลโหลครับ test ฮัลโหลครับ test ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาเป็นการใช้หูฟังตัว Youyin Y100 นะครับ คู่กับตัวแปลงของ Ugreen Hi-fi Audio 32 บิตนะครับ อยู่ในห้อง Air Condition เหมือนเดิมมีเสียงแอร์รบกวนเล็กน้อยนะครับ ไม่ทราบว่าเสียงที่ได้ยินในรอบนี้เป็นยังไงบ้างครับ
โอเคครับ เป็นยังไงบ้างครับเสียง ซึ่งผมรู้สึกว่าเสียงนะ Samsung อ่ะจะให้คุณภาพของการใช้ไมโครโฟนอ่ะเรียกว่าการตัดเสียงรบกวนของไมโครโฟนได้ดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นหูฟัง Youyin Y100 หรือหูฟัง Edifier P205 ซึ่งก็มีความแปลกนะ คือความคาดหวังของผมก็คือเจ้า Ugreen อ่ะมันน่าจะทำอะไรได้ดีกว่า เพราะว่ามันเขียนเคลมเลยว่าเป็นตัว 32 บิตนะครับ เป็น 32 บิต แล้วก็มีชิป DAP ซึ่งเป็น Hi-Fi Audio ให้ด้วย ซึ่งของ Samsung ไม่ให้อะไรมาเลย มันอาจจะเป็น default ของโรงงานหรือเปล่าไม่ทราบนะครับที่มันเข้ากับอุปกรณ์ของมือถือ Samsung ที่ใช้ตอนผมอัดเสียงคือ C15 เนาะแล้วก็ถ่ายนี่คือ C15 เช่นกัน มันอาจจะเข้ากันได้มากกว่าหรือเปล่า อันนี้ผมไม่ทราบเลยเนาะทำให้ไมโครโฟนอ่ะเมื่อใช้ตัวของ Samsung เนี่ยนะครับในตัวแปลงเนาะคุณภาพดีกว่าตัว Ugreen เป็นกองเลย แบบที่ว่าเสียงรบกวนจะมาเต็มมากๆเลย ถ้าเกิดคุณใช้ Ugreen แต่ถ้าเกิดคุณใช้ตัว Samsung อ่ะเสียงรบกวนจะมาน้อยอันนี้ก็แปลก ซึ่งตัวนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะหาซื้อที่ไหนอีกได้ ถ้าเกิดตัวนี้มันยางเสื่อมสภาพ เพราะว่าตอนนี้ก็หลายปีแล้วเนาะ มันก็เริ่มมีเหลืองๆบ้างแล้วนะครับ เริ่มเลอะบ้างแล้ว ถ้าใครเจอก็เก็บเลยนะ ตัวนี้นะ น่าซื้อมากนะครับ แล้วก็ต่อมาคือโหมดที่เป็นเสียงออกจากตัวมือถือ ซึ่งอันเนี้ยผมไม่มีเสียงตัวอย่างให้ เพราะว่าไม่สามารถตอนนี้มีมือถืออยู่เครื่องเดียวก็คือ 45 ขออนุญาตบรรยายแล้วกันนะครับสำหรับเสียงตัว Samsung กับตัว Ugreen เนี่ย Ugreen ตัวนี้เนี่ยเขาเป็น Hi-Fi Audio ซึ่ง Hi-Fi ที่สิ่งที่ได้รับก็คือการขับเสียงออกจากตัวเล่นเพลง ผมใช้ YouTube Premium เนาะ เพราะฉะนั้น YouTube Premium อ่ะพอเปิดมาปุ๊บเนี่ย แล้วคุณเสียบตัว Ugreen ตัวนี้เข้าไปที่ก้นมือถือ แล้วคุณเอาหูฟังเนี่ยมาเสียบที่ตัวช่องที่เขียนว่า Hi-Fi Audio ตัวนี้นะครับ 3.5 ปุ๊บ คุณภาพเสียงที่ออกมาดีมาก ดีแบบดีจริงๆ คือใกล้เคียงกับเสียงลำโพงดีๆเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณใช้หูฟังของ Edifier ที่มีกำลังขับดีอยู่แล้วเนี่ย มันก็จะดีขึ้นไปอีก แต่ถ้าเกิดคุณใช้หูฟัง Youyin เนี่ย Y100 เนี่ย ก็ถือว่าดี คือดีกว่าจะใช้ตัว Samsung ในการรับฟังเพลง อันนี้บอกงี้นะครับ แต่ถ้าเกิดไมโครโฟน Samsung ก็จะดีกว่า ซึ่งอันนี้ก็เป็นความแปลกว่า เอ้ยทำไมขาที่ปล่อยเสียงออกมาเนี่ยของ Ugreen นะทำให้คุณภาพเสียงออกมาดีกว่าได้ แล้วทำไมขารับคือรับเสียงเข้าไปที่มือถือเนี่ยมันรับแล้วสู้ของ Samsung ไม่ได้ ซึ่ง Samsung ถ้าเกิดจะเอามาใช้ฟังเพลงเนี่ยก็ใช้ได้ แต่ว่าคุณภาพเสียงจะสู้ Ugreen ไม่ได้ในกรณีจะฟังเพลงเนาะ อันนี้ผมว่าก็มีความแปลกเหมือนกัน ซึ่งผมก็ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะ แต่อันนี้ก็มารีวิวให้ฟังสำหรับใครที่ต้องการตัวแปลงหูฟัง คือ Ugreen เขามีตัวแปลงหูฟังมาสักพักแล้ว แล้วก็เขาใช้กับ Samsung ได้ ซึ่งยี่ห้อที่จะรับได้ 100%เนี่ยมันไม่มีแบบตัวไหนที่รับได้ทุกยี่ห้อนะต้องบอก เพราะฉะนั้นคุณต้องไปดูสเปคดีว่าอุปกรณ์อย่างของ Ugreen ตัวนี้เนี่ยรับกับมือถือคุณหรือเปล่านะครับ ดูในลิงก์ข้างใต้ได้เนาะ ผมไปแปะลิงก์ไว้ให้ แล้วก็มีรูปตัวอย่างที่เขาโชว์เป็นตารางว่าการรับได้ของอุปกรณ์ตัวนี้รับรุ่นไหนได้บ้างประมาณนี้นะครับ ส่วนของ Samsung หรือของค่ายอื่นสมมติคุณใช้ Huawei Huawei มีตัวนี้ขายคุณก็ซื้อ Huawei มาใช้กับ Huawei คุณนะครับ ถ้าคุณมีของ iPhone ถ้า iPhone มีตัวแปลงคุณก็ซื้อของ iPhone มาใช้ผลน่าจะดีกว่าเนาะในเรื่องของการใช้ไมโครโฟนอันนี้ดีแน่ๆ แต่ถ้ากรณีที่เป็น Audio Music เนี่ยไม่แน่นะครับ ฝั่งของ Third Party อาจจะดีกว่าก็ได้ ก็รีวิวให้ฟังประมาณนี้ขอบคุณที่รับชมมากๆเลย สวัสดีครับ